เดี๋ยวจะอาจจะยกไปพรุ่งนี้
We will move the plan that we had for today for tomorrow.
แต่ว่าไอ้เรื่อง pressing เนี่ย เราจะซ้อมอยู่แต่ว่าเป็นแค่เป็นแค่การเคลื่อนที่อาจจะเดินช้าๆแล้วก็มีหุ่นของ
Today we will try we will uh, train the pressing without opponent.
แต่ว่าไอ้ตรงเนี้ยเดี๋ยวกับพี่โจเนี่ยขอให้เต็มที่หน่อย อยากให้สภาพมันกลับมานะ แล้วก็
Shift without opponent, just the movement of the pressing, and then some shooting and finish.
นะอ่ากองหลังก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแยกกับพี่โจหน่อย
The defenders with the, the with the
เอ่อสนามเนี่ยมันมันดูไม่ค่อยนี่แต่ไม่ต้องไปกังวลมากนะเพราะว่าที่มองโกเลียมันแย่กว่านี้
Mongolia it was
เข้าใจไหม
similar.
ได้แล้วผมก่อนเนี่ยว่าใครเตะเลยพี่บุ๊กกันเลย
เจ็ดแปดไอ้จ้าจะไปไหนกัน
บ้าอะไรนี่
ไว้อยู่อ่ะเอายังฮึบหนึ่งสองสามฮึบหกเจ็ดฮึบแปดเก้าเจ็ด
เจ๊เจ๊
สามสี่ห้า
เอา
โทษครับ
ตาเอ้ย
โดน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 
โดนโดน เฮ้ย
สองสาม ห้าเจ็ดถึงเลย เจ็ดแปด
โอ้โหร้องขี้ โอ้ไม่ออกไอ้กันเจ็ดเจ็ด
ห้า แปด
เจ็ด
เก้า
โอ้ย
สองได้อยู่สาม
โอ้ย
สิบ